เอาละครับ ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Maximum Gaming Channel กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม cookierun ovenbreak กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ฮะเรามาอยู่กันกับ patch อัปเดตของโดนัทอวกาศนั่นเองนะครับผม patch นี้เป็น patch buff สามตัวนะครับผมมีจอมโจรนะครับผมมีวอลนัทนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือโดนัทอวกาศนั่นเองนะครับผม ก็ patch นี้เป็น patch เล็กๆครับไม่ค่อยมีอะไรนะฮะอ่ะเรามาดูที่นี่กันก่อน เรามาดูที่ Challenge Kiwi นะฮะ ทำไว้ สี่สิบสองจุดเก้า นะครับผมก็ไม่น่าหลุด อ่าไม่หลุดนะฮะแต่ก็เกือบแล้วนะครับ โอเคนะ เพชรผมก็ยังไม่ได้ใช้เหมือนเดิมนะเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวอ่ายังไงก็สองเดี๋ยวสองคลิปหน้าผมน่าจะลงเป็นกอบบินกับครัวซองนะฮะครัวซองผมทำไว้แล้วนะฮะนี่ทำไว้แล้วยังไม่ได้ลงนะครับผมเก็บไว้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเราจะลงกอบบินก่อนนะฮะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูของโดนัทกันกว่านะ challenge โดนัทอวกาศ จะซีเขาใช้อะไรกัน แอปเปิลนะฮะแอปเปิลมีหมีแล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงนี่รู้สึกจะเป็นพรมเนาะ สมบัติยังไม่นิ่งนะฮะแต่ก้าวเหอะได้อยู่ แอปเปิล หมีตุ๊กตาหมีแล้วก็ พรมพรมพรมโดน buff มาเหรอ ก็ไม่ได้โดนนี่ใช่ไหม โอเคครับไปลองดูกันแล้วกัน <coughs> มา ผม เล่นจนหมดแล้วนะฮะ ไอผมอัพจนหมดแล้วนะฮะไอ candy นะฮะตั้งแต่ต้องตั้งแต่รอบ Grand League อะนะฮะ อืม น้องน่ารักนะฮะ น้องโดนัทอวกาศ สุ่มจนได้จนได้นะฮะ ก็ไม่ได้สุ่มจนได้นะใช้ใช้ดาวเกลือแลกมานะฮะ ยิงตัวไป เพื่อนผมล้อตัวนี้ว่ามันคือ อ่าเยลลี่เยลลี่หมีเดินได้นะตัวนี้ ครับกิมมิกด่านไม่ค่อยยากเท่าไหร่เนาะ เออเผลอโดดไป โอเคโอ้ what the มันเหมือนเหมือนเหมือนมันบั๊กนะตะกี้ไม่รู้ยังไงเหมือนกัน งงๆเหมือนกันนะฮะ โอ้ โอเค เยลลี่อันนี้อ๋อมันไม่ผมนึกว่ามันไม่ดูดนะไอเยลลี่อุกกาบาตนะฮะ ผมจำได้ว่าผมดูใน preview มันดูดนี่หว่าใช่ไหมเออ ก็ว่าอยู่มันจะไม่ดูดได้ไง อืมคะแนนนี่เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย silver สองร้อยล้านนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมว่าจริงๆมันเป็นมันเป็นค่อนข้างที่มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบ ตัว meta แล้วนะเออแบบว่ามันเป็น meta ของคุกกี้ตัวใหม่ๆแล้วว่าแบบว่าที่แบบว่าคะแนนต้องเยอะนะฮะแบบแค่แค่ดูใน Cookie Challenge ก็รู้อะไรเงี้ยเออ ตรงนี้น่าจะจบที่ประมาณสามร้อย เท่าไหร่หรอ สามร้อยแปดสิบป่ะผมไม่รู้นะครับผมอันนี้ผมลองเดาเล่นๆเฉยๆยังไม่รู้ว่าจะจบเท่าไหร่นะฮะ ของงานนี้ผมว่าคะแนนไอ้นี่แน่เลยวะ โอ้พลาดเยอะอยู่เนี่ย พูดไปเล่นไป โอ้ผมว่าเกินนะเนี่ย ดูแล้วคะแนนไปไปได้ไกลอยู่ฮะ <coughs> อืม อุ้ยเกือบชนนะฮะถ้าชนเกาะหายนี่คะแนนหายเยอะนะเอาจริงๆ เพราะว่าคะแนนส่วนมากมันมาจากตรงนี้นะฮะ ส่วนหนึ่งอะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ไม่มีเลือดให้เหรอ อู้ สี่สามหนึ่งฮะ เท่าไหร่เอ่ย top เท่าไหร่เอ่ย top เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวดูซิ top ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โอ้โหแสดงว่า แสดงว่าเซตเซตนี้ยังไม่ใช่เซตที่ถูกต้องนะฮะอ่าเดี๋ยวต้องดูไปว่าเซตไหนจะเป็นเซตที่ถูกต้องนะครับ เพราะคะแนนยังห่างกันเยอะพอสมควรนะฮะอ่าลำบากผมอีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวต้องไปนั่งดูอีกว่ามันต้องเล่นยังไงนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกโหมดหนึ่งนะฮะ โหมดเอ่อ custom run อ้าว มันไม่ให้เข้าลีกมือใหม่แล้วนะฮะ โอ้โห อ๋อมีลีกทีมนะครับผม อ่า ลีกทีมได้สิบห้าถึงเจ็ดสิบ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองดูสักตาหนึ่งดีกว่า อืม อ่า เดี๋ยวนี้ก็ได้ปะ อ่า สรุปผลกันเต็มเลย ดีเลย ได้ไหมเอ่ย หรือยังไง ได้เถอะ ได้เถอะ โอ้โห สรุปผลอย่างนี้ผมว่าผมหาห้องอื่นเล่นดีกว่าว่ามึงนะ ขอดูหน่อยซิมีห้องไหน
A few moments later.
อ่า ไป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 พร้อม เออ ไป ได้เล่นสักทีนะฮะ กว่าจะได้เล่น โอ้โห สมบัติอะไรวะเนี่ย ครับ เดี๋ยวเราเล่นสักตาหนึ่งครับ อ๋อ นี่ไง ดูซิเออ โดด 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 อ๋อ ไม่ได้เก็บตรงนั้นนะเก็บไม่ได้นะครับ ผมอยู่ทีมไหนวะ ผมอยู่ทีมฟ้าหรือทีมแดงวะ ผมเริ่มชักไม่แน่ใจนะฮะ โอเค ด่านก็ไม่ได้ยากนะครับ ด่านก็แบบง่ายๆนะฮะ เล่นชิวๆไป <coughs> ไม่ชัวร์ว่าอยู่ทีมไหนนะครับ แต่เอาเถอะนะครับ เอ่อ พอพูดถึง custom run เนี่ยนะครับผม สิ่งหนึ่งที่ผมว่าเราน่าเราน่าจะได้เจอแน่นอนในในการแข่ง custom run แบบทีมเนี่ยนะครับ ผมเชื่อเลยร้อยทั้งร้อยครับ คนเกาะครับ ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเป็น custom run แบบวิ่งธรรมดาเนี่ยจะเกาะเท่าไหร่ก็เกาะไปเถอะนะครับผมไม่ว่านะฮะ แต่ว่าแบบมากดมากดไอ้นี่ด้วยนะ มากดแบบมากด ready อะไรเงี้ยมากดด้วยนะฮะ แล้วยิ่งถ้าเป็น boss raid เนี่ยโอ้โหอันนี้คนเกาะเยอะเลยฮะ ถ้าเป็นทีมนี่คือแบบเกาะเกาะแบบที่แท้ true เลยฮะ เกาะแดกที่แท้ true นะครับผม มีแน่นอนนะไม่ต้องห่วงนะฮะ เป็นเรื่องใช่ถ้าจะเป็นเรื่องธรรมชาติเลยนะครับผมสำหรับเกมคุกกี้รัน นะครับที่จะมีคนทุกเกมเลยเอาจริงๆทุกเกมที่มันมีแบบระบบร่วมมือกันได้ มันต้องมีคนเห็นแก่ตัวเกาะอยู่แล้วนะครับ เป็นธรรมชาติครับนะฮะเราห้ามไม่ได้จริงๆนะฮะ อุ้ยเกือบไม่ได้ตะกี้นี้ โอ้คะแนน <laughs> เออแต่ว่าพอมันมีระบบบอกคะแนนแบบ real time อย่างนี้ผมว่าก็ดีเหมือนกันนะ ใช้ได้นะจริงๆนะครับ โอ้มันจะใช้ทันอ๋อทันอยู่ทันอยู่ ถ้าผมไม่ชนทันอยู่นะฮะ เฮ้ยไม่ชนหรอกนะครับระดับนี้แล้วนะฮะ เออ จะแซงได้แค่ไหนกันเชียวจะแซงได้แค่ไหนกันเชียว ไป ต่อเลยฮะ กับคุกกี้ยูนิคอร์นนะครับผม <coughs> ไปขึ้น bonus time ไปครับ นี่ผมไม่มั่นใจว่าต้องขึ้นตรงไหนวะ มันไม่มีกฎบอกครับมันไม่มีอยู่นี่แต่ผมไม่ชัวร์ว่าตรงไหนนะฮะ แข่งกันอยู่สองคนนะ อุ้ยโอ้ยเกือบล่วง ดีนะ ประคองประคองตัวได้ครับตะกี้นี้ เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว ตรงนี้ดูให้ดีเลยนะเนี่ย ดูผิดชีวิตเปลี่ยนนะตรงนี้ ไปโก ลุยครับ ไม่น่าทันมั้งอีกรอบหนึ่งอะแต่ว่าอุ๊ยอ่ะเราเอ้ยทันอยู่มั้ง ถ้าถ้าลำโพงแซนด์วิชใช้ skill นะฮะจะทันอยู่ ทันจริงเปล่าวะ อ้ายไม่ทันนะฮะ ไม่ไหว โอเคครับสองร้อยสี่สิบสามล้านฮะเรามาดูกันว่าคนอื่นจะเป็นยังไงนะฮะ โอ้โหมึงคะแนน ผมอยู่ทีมไหนทีมฟ้าใช่ไหม นี่ทีมฟ้ายังทำคะแนนต่อเรื่อยๆนะฮะ เออผมชอบนะที่ว่าทีมงานทำระบบ เป็น real time นะฮะเป็นแบบบอกคะแนน real time เอาจริงๆอ่ะผมอยากให้เขาทำอย่างนี้กับสนามแข่งนะ มันจะดูดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไอ ไออะไรนะไอ ไอ้ส่วนของอ่าไอ้ที่มันขึ้นเป็น pop-up บอกว่าที่หนึ่งที่สองเนี่ยอันนี้เอาออกไปก็ได้จริงๆไม่จำเป็นต้องบอกนะบอกแค่ว่าคะแนน real time เป็นเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไงแค่นั้นพอละนะครับผมผมว่ากำลังดีนะฮะไม่ต้องไม่ต้องบอกขนาดนั้นหรอก นะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะกลับมาตอนที่มันจบแล้วแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้เหลืออีกหนึ่งนาทีนะครับผมมันนานไปนิดนึงนะฮะครับเดี๋ยวกลับมาครับผม โอเคนะครับมาจบแล้วนะฮะ custom run นะครับผม ชนะจะใส่ครับไม่ต้องคิดมากครับนี่นะฮะออกเลยนะครับผม โอ้ไม่ต้องไม่ต้องแนะนำครับแพ็กเกจเต็มแล้ว <laughs> ซื้อมาก็มีตังค์นะครับ โอเคแล้วก็ภารกิจรู้สึกว่าจะมีอ่าเราจะมีอันนี้นะฮะให้ทำนะครับผม ก็เหมือนจัดเรียงตะกร้าแต่นี้เป็นภาพวาดนะฮะ แล้วก็จะมีร้านค้าพเนจรนะ อืม อะไรเนี่ย โอ้เฮ้ยอ๋อเออผลึกผลึกผมลืมเลยมันมีผลึกนะฮะ ใช่เออโอเคครับใช้ได้ใช้ได้ ซื้อได้ไหมเนี่ยไม่น่าพอ ซื้อไม่ได้นะฮะ มีอะไรอีกเอ่อ ปลุกออมสินหมูผมไม่ได้ฝากเพิ่มเลยนะฮะเหลือยี่สิบสองวัน เดี๋ยวน่าจะมีเดี๋ยวผมคิดว่านะครับคิดว่า เอ่อตัวต่อไปเนี่ยนะครับผมหลังจากก๊อบบี้เนี่ยเอ้ก๊อบบี้หลังจากก๊อบบินนะครับผมเอ่ออีกเก้าวันเนี่ยผมคิดว่าคุกกี้ เอ่อคุกกี้ legendary ตัวใหม่จะมานะครับผมตัวที่เป็นตัวที่มาคู่กับครัวซองคิดว่าน่าจะเป็นตัวนั้นนะครับผมเดี๋ยวน่าจะมากันให้หานะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่า งานนี้นะครับผมแต้ม สองหมื่นเก้าพัน ผมเนี่ยได้ใช้แน่นอนนะฮะ อาจจะได้ใช้เท่าไหร่อ่ะมันได้สี่ตัวมันได้ห้าตัวใช่ปะผมอาจจะเอาสัก แปดหมื่นมั้ยไม่ไม่รู้ถึงเปล่านะครับผมเดี๋ยวต้องดูก่อนเพราะเพชรมีอยู่ หมื่นห้าพัน นะครับผมเผื่อเพราะว่ายังไงเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามันมาเป็นคุกกี้ legendary ตัวใหม่เนี่ยนะครับผมคิดว่า ไม่น่าไม่น่ามี candy ให้ให้ตีนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงระดับ epic นะเพราะฉะนั้นเพชรอาจจะไปผ่านกับตรงสัตว์เลี้ยงจนหมดเลยนะผมจะไม่เหลือเลยนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูกันแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะครับผมสำหรับกิจกรรมสำหรับ patch นี้ก็ เป็น patch เล็กๆครับที่เอามาคั่น patch ใหญ่อย่างคุกกี้ Legendary ตัวใหม่นะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจของคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับสัญญาไว้แล้วนะครับผมว่าจะทำ challenge ของกอบบินกับของ คุกกี้ครัวซองนะครับผมครัวซองนี่อัด footage เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ได้ทำนะครับเดี๋ยวรอลงกอบบินก่อนแล้วเดี๋ยวไปลงครัวซองเป็นตามลำดับนะครับผมโอเคนะครับจะพยายามค่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วก็มีคนคนหนึ่งนะครับผมจำได้ว่าขอ ขอเซต เค้กโลใช่ไหมขอขอเซตขอเซตคุกกี้นางฟ้าทะเลกับเค้กโลมานะครับเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับจะตั้งเป็นช่วงใหม่นะครับชื่อช่วงว่า ก๊อปเขาแต่เราเล่นกากนะครับผมเดี๋ยวจะพยายามเล่นแล้วกันนะครับผมพยายามมารีวิวว่ามันเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับไปแล้วไว้เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ